อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับในตอนที่ผ่านๆมาว่า เวลาที่เราทำไฟล์เนี่ยนะครับของพวก Canon DSLR Video เนี่ยนะครับซึ่งเป็น MOV แล้วก็ เข้ารหัสมาแบบ H264 นะครับเราจะต้องแปลงให้มันเหมาะสมกับการตัดต่อก่อน อย่างที่ตอนที่เราใช้ Image Browser หรือ Zoom Browser นะมันจะจัดการให้นะครับ แต่ว่าบางโปรแกรมเนี่ยมันไม่มีนะครับ เราต้องใช้ Third Party ในการทำงาน ซึ่งแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะครับ ตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็คือตัว MPEG Stream Clip นะครับบางคนเรียก Media Stream Clip MPEG Stream Clip แล้วแต่นะครับ ก็ MPEG Stream Clip เนี่ยนะครับมันจะเป็นโปรแกรม freeware นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ http นะครับ www นะครับแล้วก็ squaret5.com นะครับตัวนี้มีทั้ง Mac แล้วก็ PC นะครับเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับดาวน์โหลดให้ตรงเวอร์ชันเท่านั้นเองนะครับ หน้าตาโปรแกรมมันเนี่ยนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ดูเฉาๆยังไงไม่รู้นะครับไม่ค่อยแบบว่า ตอนแรกที่ผมเอามาผมรู้สึกมันจะ work เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอจริงๆแล้วโอ้ตัวนี้ work มากเลยนะครับแล้วก็เรียบง่ายสบายมากใช้งานง่ายนะครับเราสามารถที่จะแปลงทีละไฟล์นะครับหรือว่าแปลงเป็นไฟล์เป็นชุดๆได้นะครับถ้าเราแปลงทีละไฟล์นะครับก็เลือกไฟล์นะครับแล้วก็ Open File นะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาไฟล์ที่เราต้องการที่จะ แปลงนะครับ convert นะจาก H264 อย่างเช่นผมเลือกตรงนี้ Open นะครับปุ๊บมันก็จะ viewer ให้ดูนะครับ มี view ให้ดูว่าไฟล์เราเป็นแบบนี้นะทีนี้ถ้าเราจะ export นะครับเราก็สั่งไฟล์ export นะครับ ก็เลือกได้หลายอย่างนะครับ to MPEG 4 AVI DV QuickTime ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเลือก QuickTime นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะไปตัดต่อใน Final Cut นะครับ ในอะไร ผมอาจจะเลือกเป็น Apple ProRes 422 LT นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปตัดต่อใน Premiere นะครับ ผมอาจจะเลือกเป็น format อื่นนะครับ เป็น MPEG เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ผมเลือกอันนี้นะครับ 422 LT นะครับ Quality เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ drop นะครับ Interest ไม่ต้องนะครับ เลือกตรงนี้ 1920คูณ1080 นะครับ จากนั้นก็สั่ง make movie นะครับ พอเราสั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะถามว่าเนี่ยเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าไว้ที่ desktop นะครับ test โทษทีครับ Test movie 1 นะครับ สั่ง save นะครับ มันก็จะทำการ export ไปนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็มาละนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟล์ไม่ใหญ่มาก มันก็แป๊บเดียว ถ้าไฟล์ยาวๆนะครับ เป็น long play มันก็จะนานหน่อยนะครับ แต่นับว่าโปรแกรมนี้เร็วมากแล้วนะครับ ผมกด stop นะครับ ผมไม่เอานะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์เยอะๆ หลายๆ ไฟล์เราทำทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เลือก list batch list นะครับ จากนั้นนี่ครับเลือก as file นะ แล้วก็เข้าไปเอาไฟล์ที่เราต้องการมา นะครับนี่ผมเลือกหมดเลยนะครับ แล้วกด to batch นะวุบมานะครับ export to QuickTime ใช่นะครับ บางคนอาจจะ export to convert to MPEG เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก destination ผมเลือก desktop เลือก สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งนะครับ กด temp ตรงนี้แล้วก็กด select นะครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ ProRes อะไรว่าไป แล้วก็กด to batch ฟึบ นะครับ มันก็จะ list มาเลยนะครับ ว่าเราจะทำอะไรนะครับ โอเค จากนั้นนะครับกด go ปุ๊บนะครับ มันก็จะทำงานค่อยๆทำไป นะครับ ค่อยๆทำไป นะครับ พอเสร็จมันก็จะเซฟเป็นไฟล์ไฟล์ไฟล์แล้วก็ค่อย import เข้าไปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้นะครับต้องหามาใช้นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่เสียตังค์ด้วย